สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ การอาบน้ำแห้งหนูแกสบี้ยากจริงหรอ ไม่ยากเลย วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอาบน้ำแห้งให้กับเจ้าหนูแกสบี้กันจ้า ก่อนจะไปอาบน้ำแห้งให้กับเจ้านายนะคะ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้เลยจ้า
เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ สเปรย์อาบน้ำแห้ง ผ้าเช็ดตัว ไดร์เป่าผม น้ำยาเช็ดหู สำลีเช็ดหู น้ำมันมะพร้าวหรือออยล์ กรรไกรตัดเล็บ หนูแกสบี้เป็นสัตว์ที่ชอบเลียขน ฉะนั้นแล้วสเปรย์อาบน้ำแห้งควรเป็นแบบ food grade ที่สามารถเลียขนได้ กินได้ ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ
ก่อนจะไปแนะนำวิธีการอาบน้ำแห้งให้กับเจ้านายนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกประโยชน์และข้อดีของการอาบน้ำแห้งให้กับเจ้าหนูแกสบี้ก่อนเลยนะคะ และยิ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝน อากาศค่อนข้างที่จะชื้นนะคะ บางวันร้อน บางวันหนาว บางวันอบอ้าว ลักษณะอากาศแบบนี้นะคะ จะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยป่วยได้ง่าย และอาการป่วยที่พบบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือ ลักษณะของผิวหนังอักเสบนะคะ เชื้อรา แน่นอนแหละในช่วงฤดูฝนเนี่ยเด็กๆมักจะมีอาการของผิวหนังอักเสบแล้วก็เป็นเชื้อรากันจำนวนมาก และบางตัวนะคะ ก็จะมีขนร่วง ขนหลุด ขนบางเป็นกระหย่อมกระหย่อมนะคะ อันนี้นะคะมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนะคะ การอาบน้ำแห้งเนี่ยประโยชน์ของเขาเลยนะคะ ก็คือช่วยกำจัดนะคะ แบคทีเรียต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่บริเวณขนของน้องนะคะ กลิ่นอับ กลิ่นฉี่ และที่สำคัญเลยนะคะ ในช่วงที่มีอากาศชื้นเนี่ย แกสบี้นะคะ มักจะมีขนที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจาก นอนทับฉี่นะคะ หรือว่าพื้นที่กรงไม่สะอาด อากาศมีความชื้นเยอะ ผิวตัวผิวขนเหนอะหนะตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยกำจัดคราบเหล่านี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย และการอาบน้ำแห้งนะคะ ก็จะช่วยให้น้องเนี่ยไม่ป่วยง่ายในช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นขนาดนี้นะคะ การอาบน้ำแห้งสามารถที่จะทำได้อย่างตลอดเลย และอุปกรณ์ก็ง่ายแสนง่ายนะคะ และก็ยังช่วยให้น้องเนี่ยมีสุขภาพขนที่ดี สุขภาพผิวหนังที่ดีอีกด้วย วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำขั้นตอนการอาบน้ำแห้งแบบฟูลเลยนะคะ ก็คือแบบจัดเต็มเลยนะคะ ตั้งแต่การดูแลขน ดูแลเล็บ ดูแลหูนะคะ แล้วก็ดูแลจูบุของเด็กๆด้วยนะคะ แต่ในกรณีที่เราทำความสะอาดน้องบ่อยๆ ทำความสะอาดน้องแทบเขาเรียกว่าไงอ่ะสองวันครั้งบางคนนะคะ มีบางคนเนี่ยก็จะกลัวว่าน้องเนี่ยขนใต้ท้องจะเหลืองไหมก้นจะสกปรกหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีความเหนียวเหนอะหนะของเส้นขนหรือเปล่าสองวันทำทีก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าสเปรย์ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นเกรดแบบสัตว์สามารถที่จะเลียได้ เขาเรียกว่า food grade นะคะ ก็คือสัตว์สามารถที่จะเลียเส้นขนได้ปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อน้องสามารถที่จะใช้ดูแลเด็กๆได้อย่างตลอด และก็กำจัดแบคทีเรียด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลย
ในแบบของเราวันนี้นะคะเป็น American Broken Cream ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะตัดเล็บให้กับน้องก่อน โดยกรรไกรตัดเล็บของเรานะคะ จะใช้สำหรับสัตว์เล็กเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าจะมีความปลอดภัยต่อเด็กๆ และก็ตัวนี้นะคะ มีไฟด้วย เราสามารถที่จะมองเห็นเนื้อด้านในของน้องๆได้เพื่อไม่ให้พลาดตัดโดนเนื้อของน้องนะคะหลังจากที่เราตัดเล็บแล้วนะคะ ก็จะใช้ตะไบเพื่อตะไบความคมของเล็บออกค่ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะหลังจากที่เราตัดเล็บให้กับน้องแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดถูให้น้องค่ะ โดยใช้น้ำยาตัวนี้เลยนะคะ พร้อมกับ cotton bud และสำลีค่ะ ใส่น้ำยาลงที่ cotton bud นะคะ และแคะที่หูน้อง แคะเบาๆนะคะ บริเวณหูของหนูแกสบี้จะมีคราบไขมันและสิ่งสกปรกที่อยู่ที่ตามซอกหูนะคะ แคะให้เบาและอย่าแหย่เข้าไปลึกนะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อน้องได้นะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นำน้ำยาเทบนแผ่นสำลีแล้วเช็ดให้ทั่วใบหูทั้งสองข้าง เช็ดให้สะอาด ให้คราบและสิ่งสกปรกออกให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำความสะอาดจุบุให้กับน้องนะคะ เตรียม baby oil หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ พร้อมกับ cotton bud และสำลีแบบแผ่นค่ะ ใช้สำลีที่ชุบ baby oil นะคะ เช็ดบริเวณอวัยวะเพศของน้องแบบนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดเอาสิ่งสกปรกออกนะคะ และก็ใช้ cotton bud นะคะ แหย่เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะล้วงเอาสิ่งสกปรกนะคะ ออกมานะคะ กลิ่นอาจจะแรงนิดนึง แต่ถ้าเรานะคะทำความสะอาดให้น้องบ่อยๆ กลิ่นเหล่านี้นะคะก็จะลดลง บางตัวเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แต่ก็ต้องขยันทำความสะอาดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใช้สเปรย์ของ Happy Banana ฉีดให้ทั่วตัวน้องแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้แปรงนะคะ แปรงขนให้น้อง แป้งขนทำความสะอาดให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้แป้งนะคะ แป้งขนย้อนแบบนี้ค่ะ เพื่อให้สเปรย์ของ Happy Banana นะคะ กระจายทั่ว ขนและซึมเข้าผิวหนังได้ง่าย เพื่อเป็นการทำความสะอาดขนชั้นในด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะดีมากๆ เพราะว่าจะลดนะคะ ความเหนียวเหนอะหนะให้กับน้องได้ดีสุดๆไปเลยแปรงแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะ ต้องใช้แปรงสำหรับหนูแกสบี้นะคะ ซึ่งจะมีความอ่อนโยนต่อผิวของเด็กๆมากเลยค่ะ และเด็กๆตัวไหนนะคะ ที่มีคราบเหลืองบนใบหน้า ก็สามารถที่จะแปรงทำความสะอาดหน้าได้เลยนะคะ แปรงแบบนี้น้องไม่เจ็บแถมเพลิดเพลินอีกต่างหากค่ะ สำหรับใต้ท้องนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ ใต้ท้องมีความเหลืองมากๆ แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะ หลังจากที่เราฉีดสเปรย์และแปรงขนให้กับน้องจนทั่วตัวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ผ้าแห้งนะคะ มาเช็ดขนให้กับน้อง ให้ขนแห้งให้มากที่สุดเลยนะคะ เช็ดขยี้เบาๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเช็ดขนย้อนขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำความสะอาดขนชั้นใน และช่วยให้ขนชั้นในแห้งด้วยค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆฉีดสเปรย์จนเปียกชุ่มนะคะ และดูแล้วว่าน้องคงไม่แห้งง่ายๆ สามารถที่จะใช้ไดร์นะคะ เป่าขน เป่าลมอ่อนๆให้กับน้องได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเป่าไดร์แล้วก็อย่าลืมใช้แป้งหวีขนให้น้องด้วยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าแปรงที่ใช้กับน้องหนูแกสบี้ควรเป็นแปรงที่มีขนที่นิ่ม ไม่ควรใช้แปรงของน้องหมาน้องแมวที่เป็นเส้นลวดนะคะ เพราะว่าเส้นลวดจะทำให้ผิวหนังของน้องระคายเคืองได้ และน้องหนูแกสบี้อาจจะเจ็บเวลาที่เราใช้แปรงเส้นลวด แปรงขนให้น้องนะคะ ฉะนั้นแล้ว แป้งอันนี้เหมาะสมกับน้องที่สุด ถ้ามีมีคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทมาสั่งซื้อกันได้ค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าสำหรับหนูแกสบี้สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ สแกนเลยค่ะ สแกนตรงนี้นะคะ สแกนไลน์เลยจ้า